ห้างเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทล destination แห่งการสร้างแรงบันดาลใจในทุกช่วงของเวลาชีวิต จัดแคมเปญเพื่อผู้หญิงแห่งปี SHEPOSSIBLE Women Agenda ต้อนรับวันสตรีสากล สองพันยี่สิบห้า ภายใต้แนวคิด Everything the Women Agenda of a Sustainable Future ค่ะ จุดประกายพลังแห่งความเป็นไปได้ ด้วยการร่วมส่งต่อพลังบวกเชิงรุก ผ่านการสร้างแรงบันดาลใจและขับเคลื่อนความเท่าเทียมและความยั่งยืนแก่ผู้หญิงในทุกบทบาทกับ หก ไฮไลท์กิจกรรมสุดสร้างสรรค์ ซึ่งงานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้างเซ็นทรัลชิดลมและสาขาที่ร่วมรายการค่ะ ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากคุณณัฐธิราบุญศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทลให้เกียรติเข้าร่วมงาน และนอกจากนี้ค่ะยังมีดารานักแสดงและแขกผู้มีเกียรติอีกมากมายให้เกียรติเข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้แสดงศักยภาพให้เห็นในเวทีระดับโลกเลยนะคะว่าผู้หญิงก็ไม่แพ้ผู้ชายเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มางาน SHEPOSSIBLE นะคะของทางเซ็นทรัลค่ะก็ จัดเข้าปีที่ ห้าแล้วนะคะ จะเป็นงานที่
ท่านที่สองค่ะ เธอคนนี้นะคะบอกว่าสุขภาพคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตค่ะจากคนที่เคยป่วยเป็นโรคกระเพาะอาหารนะคะอย่างรุนแรงวันนี้กลายมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาย healthy ค่ะ
celebrate ช่วงเอ่อวันสตรีสากลโลกค่ะแล้วก็อยากจะ ให้ทุกคนเหมือนให้ความเท่าเทียมแล้วก็ให้กำลังใจผู้หญิงทุกคนไม่ว่าจะ อายุเท่าไหร่หรือว่าทำอาชีพไหนก็คืออยากจะเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงแล้วก็
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอินทิพรแต้มสุขินนะคะอินฟลูเอนเซอร์จาก
เอ่อเรียกว่าสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทุกคนแบบว่าสู้ต่อไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรก็
Mac G Skin Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราสามารถก้าวข้ามมันได้
เรียนเชิญคำถามเดียวกัน
โอ้โฮแพทรู้สึกว่าจริงๆทุกๆวันนี้ค่ะทุกอย่างมันเปิดกว้างขึ้นไม่ว่าจะเพศสภาพเป็นยังไงแพทรู้สึกว่าความเท่าเทียมมันเพิ่มขึ้นเยอะมากแล้วค่ะแต่ก็
เราต้องเริ่มที่คำถามนี้ She Possible ในแบบของทั้งสองท่านคืออะไร เริ่มจากคุณค่ะ ค่ะ
จริงๆงานนี้มันเหมือนให้คนรับรู้ว่าเออในหลายๆองค์กรเราสามารถสนับสนุนให้ผู้หญิงแบบมีอาชีพหรือมีอะไรเท่าเทียมผู้หญิงเอ๊ยผู้ชายได้บ้างค่ะทุกวันนี้มีความเท่าเทียมกันมากขึ้นแต่เราก็ยังสามารถ
ค่ะผู้หญิงเรา strong มีความสามารถ
make progress ได้อีกค่ะแพทเชื่อว่าหลายๆอาชีพไม่ว่าจะแบบว่า เอ่อวิศวกรหรือว่านักขับเครื่องบินหรือว่าหลายๆ field ที่มันอาจจะมีผู้ชายเป็นผู้นำค่ะแพทเชื่อว่าตรงนี้มันก็ยังมีที่ให้ผู้หญิงเข้าถึงได้มากขึ้นอีก
ของคุณจะเป็นยังไง
ค่ะก็โดยรวมแล้วอะค่ะงานนี้ก็อยากจะ
ก็ยังมีความ possible ที่เกิดขึ้นได้ในทุกๆวันเสมอค่ะ
เป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนค่ะคือถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเรา
ขอมาคุยกับคุณปอป้อก่อน
ค่อยๆทำในสิ่งที่เราใฝ่ฝันมันสามารถไปถึงเส้นชัยได้
อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าในแวดวงกีฬาเนี่ย หลายๆครั้งกลุ่มยกที่สาม
ค่ะก็ดีใจค่ะดีใจที่ทางเซ็นทรัลมีโครงการดีๆแบบนี้แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ด้วยค่ะก็
โดยเฉพาะยิ่งกีฬา ทำยังไงฝึกยังไงซึ่งไม่ได้ติดเฉพาะของประเทศไทย แต่ว่าเป็นอันดับของโลกตอนวันนั้นเนี่ยโอ้ทุกคนเชียร์ส่งแรงใจกันหมดคุณแมทดูไหมคะ
อยากจะให้ทุกคนมา แวะชมเซ็นทรัลแล้วก็อาจจะศึกศึกษาเกี่ยวกับโครงการนี้ต่อได้นะคะ SHEPOSSIBLE ค่ะ
ดูเช่นกันรู้สึกยังไงบ้างคะในการ